สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แม่มิวมีเมนูข้าวเหนียวหน้านวลใบเตย ขนมไทยอร่อยๆทำง่ายๆมาฝากทำกินกันค่ะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำค่ะ ขั้นตอนแรกให้เตรียมชามผสมแล้วก็ใส่ข้าวสารเหนียวลงไป แม่มิ้วใช้ข้าวสารเหนียวเคี้ยวงูนะ จะใช้อันอื่นก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำสัก หนึ่งถึงสอง น้ำนะคะ ให้เขาสะอาด แล้วก็เราจะแช่น้ำพักทิ้งไว้ประมาณที่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ใครที่ใช้ข้าวสารเหนียวเก่า แม่มิวแนะนำให้แช่พักทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ในระหว่างที่รอแช่ข้าวสารอยู่ เดี๋ยวเราไปตวงตัวน้ำกะทิกับเตรียมน้ำใบเตยกันต่อค่ะ วันนี้แม่มิวใช้เป็นกะทิกล่องของตราอร่อยดี หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ ไหนใครอยากจะเป็นเศรษฐี ช่วงนี้ทางกะทิอร่อยดีเขามีแคมเปญกะทิอร่อยดีรวยทะลุสิบล้าน แจกรถไฟฟ้า ห้า คัน ห้า ภาค เพียงแค่ตักกล่องกะทิด้านที่มีสติกเกอร์นี้นะคะ แม่มิวจะตักแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อย ส่งไปตามที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลย เท่านี้ก็สามารถลุ้นเป็นเศรษฐีอร่อยดีคนต่อไปกันได้แล้วค่ะ รีบส่งกันไปเยอะๆนะคะ ขอให้ได้กันทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้แม่มิวจะใช้กะทิในส่วนของเนื้อขนมที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร ค่ะ กะทิยี่ห้อนี้เขาจะขาวข้นหอมมัน กลิ่นรสชาติคือดีมากๆเลยนะคะ แนะนำไปหาซื้อมาใช้ทำเมนูข้าวหวานได้แบบอร่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของน้ำใบเตยกันต่อค่ะ นำใบเตยล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ ชั่งน้ำหนักให้ได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นกับน้ำเปล่าประมาณที่ สามร้อยยี่สิบ กรัมนะ เพื่อที่จะคั้นเอาน้ำใบเตยมาทำเป็นสีแล้วก็กลิ่นขนมในวันนี้ค่ะ เราจะคั้นเอาเฉพาะในส่วนของน้ำใบเตยนะ ในส่วนของกากก็นำไปทิ้งได้เลย สีเขาจะสวยมากๆ แล้วก็หอมกลิ่นใบเตยค่ะ พอเราเตรียมตัวน้ำกะทิกับน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อยก็นำมาผสมรวมกันนะ เตรียมชามผสมแล้วก็ใส่น้ำกะทิตราอร่อยดีที่เมื่อกี้เราตวงลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตย ตามด้วยน้ำตาลทราย สูตรนี้จะหวานพอดีนะคะ เกลือป่น แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ให้น้ำตาลทรายกับเกลือป่นละลายดีก่อนค่ะ เราก็จะได้เป็นน้ำสีเขียวอ่อนแบบนี้พักเอาไว้นะคะ จากนั้นก็มาดูข้าวสารที่เราแช่พักทิ้งไว้ ครบที่หนึ่งชั่วโมงแล้ว ใครจะแช่นานกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปรินน้ำออกก่อนนะ แล้วก็นำไปใส่ถาดที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้ถาดสี่เหลี่ยมขนาด เก้าคูณเก้า นิ้วนะคะ ซึ่งถือว่าเล็กไปหน่อยนะ แนะนำให้ใช้ สิบคูณสิบ หรือว่า สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วก็ได้ค่ะ จะทำให้เราทำฐานขนมออกมาได้ไม่หนาเกินไปสวยงามพอดีนะคะ ของแม่มิ้วก็ถือว่าหนาไปหน่อยนะ เกลี่ยข้าวสารให้เรียบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำใบเตยที่เราผสมน้ำกะทิ เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ให้ขยับเล็กน้อยให้ตัวน้ำเขาซึมทั่วๆค่ะ ก็จะได้แบบนี้ก็นำไปนึ่งได้เลย ต้มน้ำให้เดือดก่อนที่เราจะนำไปนึ่งนะคะ นึ่งด้วยไฟกลางประมาณที่ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ ในระหว่างนี้เราไปเตรียมตัวหน้ากะทิหรือว่าหน้านวลกันต่อค่ะ ให้จัดเตรียมวัตถุดิบตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลย มาเริ่มทำกันค่ะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ตัวน้ำกะทิของตราอร่อยดีนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงก่อนค่ะ เพื่อที่จะคนผสมให้น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็แป้งละลายดีไม่มีจับตัวเป็นก้อนก่อนนะคะ พอได้ประมาณนี้ก็ใส่น้ำกะทิส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วแม่มิ้วจะนำไปกรองหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้ได้ตัวน้ำที่เนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ เผื่อว่ามีแป้งที่จับตัวเป็นก้อนยังละลายไม่หมดนะคะ หลังจากที่นึ่งผ่านมา สามสิบ นาทีนะคะ ตัวฐานขนมของเราก็สุกดีเรียบร้อย ก็ใส่ตัวหน้านวลกะทิหรือว่าหน้ากะทินะคะ ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ เรียบร้อยก็ปิดฝานึ่งด้วยไฟอ่อนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หลังจากที่นึ่งผ่านมา สามสิบ นาที ขนมของเราก็สุกดีเรียบร้อยยกลงจากเตา พักทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทก่อนแล้วก็ค่อยนำมาตักแบ่งค่ะ อย่าตักแบ่งขณะที่เขาร้อนๆแบบนี้ จะทำให้เนื้อขนมของเราเละนะคะ อันนี้ก็เย็นเสร็จเรียบร้อย จะเห็นว่าหน้าขนมของแม่มิ้วแตกนิดนึง อันนี้คือนึ่งนานไปหน่อยนะคะ ตักแบ่งขนาดไซส์ตามชอบได้เลย แล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ เนื้อขนมข้างในจะเป็นแบบนี้นะ ตัวฐานขนมอย่างที่แม่มิ้วบอกไปแล้วจะหนานิดนึงนะคะ แนะนำให้ใช้ถาดไซส์ใหญ่กว่านี้นะ สีกำลังสวยนะคะ สีใบเตยหอมกลิ่นใบเตยค่ะ ตัวหน้ากะทิก็หนาพอดีค่ะ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟแล้วก็พร้อมทานกันได้เลย แม่มิวจะตกแต่งด้วยมันแก้วเชื่อมหั่นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ อันนี้ตกแต่งได้ตามชอบนะ จะตกแต่งเป็นฝอยทอง ทองหยิบทองหยอด หรือว่าถั่วดำก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย เรียบร้อย ข้าวเหนียวหน้านวลใบเตยของเราในวันนี้ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวานไทยที่อร่อยแล้วก็ทำได้ง่ายๆ สามารถทำกินในครอบครัว หรือว่าทำขายสร้างอาชีพได้นะคะ ลองไปทำกินกันดูนะ ตัวฐานขนมเขาจะหอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยค่ะ หน้านวลหรือว่าหน้ากะทิเขาจะหวานมันเค็ม หอมกะทิอร่อยมากๆเลย ลองไปทำกินกันดูนะคะ ที่สำคัญสำหรับใครที่ใช้กะทิอร่อยดีเป็นประจำอยู่แล้วแบบเรา ต้องห้ามพลาด รีบส่งชิ้นส่วนไปร่วมลุ้นชิงโชคกับแคมเปญกะทิอร่อยดีรวยทะลุสิบล้าน แจกรถไฟฟ้า ห้า คัน ห้า ภาค เขาแจกกันมาอย่างต่อเนื่อง สามารถส่งได้ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ เมื่อไม่นานมานี้มีผู้โชคดีได้รับของรางวัลกันไปหลายคนเลยนะคะ คนต่อไปอาจจะเป็นเราก็ได้นะ ก็ลองส่งไปกันขอให้ได้ทุกคนนะคะ รายละเอียดแคมเปญใต้คลิปใน Facebook ก็ในโพสต์นะคะ เข้าไปอ่านรายละเอียดได้เลย แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ